เป็นเช้าที่ตื่นมาแล้วรู้สึกว่าตัวเองว่างเปล่า ตื่นมาคราวนี้รู้สึกว่าชีวิตตัวเองไร้ทิศทาง เหมือนไม่มีอะไรกำลังรอเราอยู่ ไม่รู้ว่าต้องทำอะไร ไม่รู้ว่าควรรู้สึกยังไง แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราตื่นมาเพื่อทำอะไร ใช่ค่ะ ในเช้าวันแรกที่เราตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าเราไม่มีงานให้ทำแล้ว มันมีความรู้สึกหลากหลายเกิดขึ้นในหัว ไม่ว่าจะทั้งดีใจ แล้วก็เสียใจ และรู้สึกว่างเปล่า เพราะก่อนหน้านี้เรายึดติดกับคำว่าต้องทำงานอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นตอนนอน ตอนฝัน หรือแม้แต่ตอนตื่น สิ่งที่เราคิดในหัวคือมีแต่การทำงาน การหาเงิน และการใช้หนี้ ความคิดพวกนี้จะวนๆอยู่ในหัวเราในทุกๆวัน จนเรากลายเป็นความเคยชิน และคิดว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องธรรมดา จนถึงวันที่เราได้หยุดพักและหายใจ กลับมาอยู่กับความเป็นจริง เรากลับพบว่าสิ่งเหล่านั้นที่เราทำวนๆในทุกๆวัน คิดทุกๆวัน และฝันในทุกๆคืน มันเป็นดาบสองคมที่ทั้งช่วยเราทำงานให้ได้เงิน และทำร้ายสุขภาพเรา ไม่ว่าจะเป็นทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิต เราทำงานจนลืมดูแลตัวเอง ลืมดูแลตัวเองไม่ได้หมายถึงลืมดูแลรูปร่างหน้าตานะคะ แต่หมายถึงจิตใจที่มันเหนื่อยล้าและบอบช้ำ เพราะเราใช้งานมันหนักมาก ไม่เคยได้พักเลยแม้แต่สักนาที จนบางครั้งเราคิดว่าหรือเราอยากกลับไปเป็นเด็ก เราไม่อยากคิดอะไร อยากกลับไปอยู่กับพ่อกับแม่ ตื่นเช้าขึ้นมากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา ถ้าคุณกำลังคิดเรื่องเหล่านี้อยู่ แปลว่าตอนนี้ร่างกายของคุณกำลังส่งสัญญาณเตือนว่า คุณกำลังฝืนตัวเองที่จะทำงานและฝืนจิตใจที่บอบช้ำ แต่คุณเป็นคนเก่งนะ ที่อดทนได้ถึงขนาดนี้ แม้คุณจะเหนื่อยแค่ไหน คุณก็ยังสามารถหลอกสมองและหลอกร่างกายได้ว่า คุณนั้นไหวอยู่ คุณนั้นทำได้ และที่สำคัญ คุณนั้นเก่งมาก ซึ่งไม่ผิดค่ะ คุณเก่งมากจริงๆ ที่พยายามอดทนและสู้ฝ่าฟันมันมาได้ คุณสามารถทำงานได้หกวัน บางคนทำเจ็ดวัน แถมทำงานทั้งกลางวันและกลางคืน บางคนทำงานมากกว่าวันละสิบสองชั่วโมง คุณเก่งมากจริงๆค่ะ ถ้าใครที่กำลังเป็นแบบนี้อยู่ ลองมาฟังเรื่องราวของคนที่ยอมหยุดพักดูค่ะ เราทุกคนล้วนมีหน้าที่ภาระหนี้สินที่จำเป็นจะต้องใช้จ่ายในทุกๆวัน ซึ่งนี่แหละค่ะคือสิ่งที่บังคับให้เราต้องทำงาน โดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย บางคนมีคนที่รออยู่ข้างหลัง ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือว่าลูก แต่เราอยากเสนอมุมมองอีกมุมมองหนึ่ง หลังจากที่เราได้ลองลาออกและหยุดงาน ในช่วงวันแรกค่อนข้างทรมานมากเลยค่ะ เพราะเราตื่นมาแล้วไม่มีจุดหมาย ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไร และไม่รู้ว่าจะต้องไปทางไหน แต่พอเราได้นั่งทบทวน ได้เปิดประตูและหน้าต่างไปมองถนน ไปมองต้นไม้ และไปมองผู้คน เราเห็นทั้งความเร่งรีบ และเวลาที่หมุนผ่านไป ทุกคนมีกิจวัตรเป็นของตนเอง บางคนกำลังขับรถไปทำงาน บางคนกำลังส่งลูกไปโรงเรียน หรือแม้แต่บางคนคุณตาคุณยายกำลังยืนรอใส่บาตร มันทำให้เราคิดได้ว่าทำไมชีวิตเรามันต้องวางแผนอยู่ตลอดเวลา ทำไมถึงคิดว่าตัวเองไม่มีเป้าหมายล่ะ ลองมองไปที่พวกเขาเหล่านั้นดูสิ พวกเขาไม่ได้ยัดเยียดให้ตัวเองเป็นเหมือนใคร ต่างคนต่างมีกิจกรรมและความชอบของตัวเอง และเวลาที่หมุนไปเรื่อยๆ ทำไมเราต้องมามัวคิดถึงเป้าหมาย คิดว่าตัวเองต้องทำอะไร ต้องวางแผนหางานทำในหัวอยู่ตลอด ทำไมเราไม่ปล่อยให้หัวใจเราทำงานบ้าง เราแค่ใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากเป็น เราแค่พูดในสิ่งที่เราอยากพูด เราแค่ทำในสิ่งที่เราอยากทำตอนนั้น ไม่เห็นจะต้องเป็นเหมือนใคร ไม่เห็นจะต้องวางแผน ไม่เห็นจะต้องทำตามกฎเกณฑ์อะไร เพราะชีวิตเนี้ยเป็นของเราแล้วล่ะ ตื่นมาแล้วชีวิตเราจะว่างเปล่า จะไร้ทิศทางได้ยังไง ก็นี่ไง สิ่งที่เราทำอยู่ คือการกำลังใช้ชีวิต เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา ก็มีอยู่แค่นี้ จากที่ได้ฟังคุณมะเดี่ยวพูด ที่เขาบอกว่าในชีวิตนี้เขากลัวอยู่แค่อย่างเดียว คือกลัวเบื่อ เพราะถ้าเมื่อไหร่เราเบื่อ เราจะไม่อยากทำอะไรทั้งนั้น ใช่ค่ะ ส่วนตัวเห็นด้วย เพราะถ้าเราเบื่อชีวิตเราจะไม่อยากทำอะไร แม้แต่การลุกขึ้นมาใช้ชีวิตแบบนี้ การได้ลุกขึ้นมานั่งกินข้าว การได้ลุกขึ้นมานั่งมองผู้คน การได้ลุกขึ้นมานั่งฟังคลิปของคนที่ชอบ หรือแม้แต่เพลงโปรดของเรา นี่ก็คือการใช้ชีวิตแล้วค่ะ อยากให้ทุกคนลองหาเวลาหยุดสักหนึ่งวัน แล้วออกไปใช้ชีวิตดูนะคะ ชีวิตที่ไม่ต้องคิดอะไร ชีวิตที่ทำตามหัวใจ และชีวิตที่เราเลือกเองค่ะ